พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่10จากวิสุทธชนวิลาสินี อรรถกถาขุททกนิกาย อัปปทาน อรรถกถาพุทธวรรคที่1สุรุจิพราหมณกถา พระพุทธประวัติ พระศาสดาทีปังกร มีนครนามว่ารัมมณวดี มีกษัตริย์นามว่าสุเทวะเป็นพระชนก มีพระเทวีนามว่าสุเมธาเป็นพระชนี พระองค์ทรงครองเรือนอยู่10,000 ปี มีปราสาทอย่างดีที่สุด3 หลัง ชื่อว่าหังสา โกนจา และมยุลา มีเหล่านารีแต่งตัวสวยงามจำนวน300,000 มีจอมนารีนามว่าปทุมา มีพระโอรสนามว่าอุสภขันธะ พระองค์ทรงเห็นนิมิต4 ประการ จึงเสด็จออกบวชด้วยยานคือช้าง พระชินเจ้าทรงตั้งประธานความเพียรอยู่10 เดือนถ้วน พระมุนีทรงบำเพ็ญเพียรทางใจ ได้ตรัสรู้แล้ว พระมหามุนีทีปังกรผู้สงบ อันพราหมณ์ทูลอาราธนาแล้ว พระมหาวีระทรงประกาศพระธรรมจักรในตำหนักอันประกอบด้วยสิริในนันทาราม ประทับนั่งที่โคนต้นสึก ได้ทรงกระทำการย่ำยีพวกเดียรถี มีพระอัครสาวก คือพระสุมังคละและพระติสสะ พระศาสดาทีปังกร มีพระอุปัฏฐากนามว่าสาคตะ มีพระอัครสาวิกา คือพระนางนันทาและพระนางสุนันทา ต้นไม้ที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เรียกกันว่าต้นปิผริ มีอัครอุปัฏฐากนามว่าตปุสสะและภัลลิกะ นางสิริมาและนางโกนา เป็นอุปัฏฐายิกาของพระศาสดาทีปังกร พระมหามุนีทีปังกร มีพระวรกายสูง80 ศอก ทรงงดงามประดุจต้นไม้ประจำทวีป และดุจต้นพญาไม้สาละ มีดอกบานสะพรั่ง รัศมีของพระองค์วิ่งวนไปรอบๆ12 โยชน์ พระมเหสีเจ้าพระองค์นั้น มีพระชนมายุได้100,000 ปี พระองค์ดำรงอยู่เพียงนั้น ทรงยังชุมชนเป็นอันมากให้ข้ามได้แล้ว พระองค์พร้อมทั้งสาวก ทรงยังพระสัทธรรมให้สว่างไสว ยังมหาชนให้ข้ามได้แล้ว ทรงรุ่งโรจน์ดุจกองไฟแล้วนิพพานไป พระฤทธิ์ พระยศ และพระจักรรัตนะ ที่พระบาททั้งสองทั้งหมดนั้น อันตรธานหายไปแล้ว สังขารทั้งปวงเป็นของว่างเปล่าแน่แท้ ดังนี้ พระชินเจ้าผู้ศาสดา พระนามว่าทีปังกร เสด็จนิพพานที่นันทาราม ณ ที่นั้นมีพระชินสถูปของพระองค์ สูง 36 โยชน์แล ก็ในการต่อจากพระผู้มีพระภาคเจ้าทีปังกร ล่วงมาได้หนึ่งอสงไขย พระศาสดาพระนามว่าโกณฑัญญะเสด็จอุบัติขึ้น แม้พระศาสดาพระองค์นั้น ก็ได้มีสาวกสันนิบาต3 ครั้ง สันนิบาตครั้งแรก มีพระสาวกแสนโกฏ สันนิบาตครั้งที่สอง มีพระสาวกพันโกฏ สันนิบาตครั้งที่สาม มีพระสาวก90 โกฏ ในครั้งนั้น พระโพธิสัตว์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พระนามว่าวิชิตาวี ได้ถวายมหาทานแก่ภิกษุสงฆ์แสนโกฏ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน พระศาสดาทรงพยากรณ์พระโพธิสัตว์ว่า จักได้เป็นพระพุทธเจ้า แล้วทรงแสดงธรรม พระโพธิสัตว์นั้นทรงสดับธรรมกถาของพระศาสดาแล้ว สละราชสมบัติออกบวช เรียนพระไตรปิฎก ทำสมาบัติ8และอภิญญา5ให้เกิดขึ้น มีฌานไม่เสื่อม ไปเกิดในพรหมโลก ก็พระโกณฑัญญาพุทธเจ้า มีนครชื่อว่ารัมมาวดี กษัตริย์พระนามว่าสุนันทะ เป็นพระชนก พระเทวีพระนามว่าสุชาดา เป็นพระชนนี พระเถระทั้งสอง คือพระภัททะและพระสุภัททะ เป็นพระอัครสาวก พระเถระนามว่าอนุรุทธะ เป็นพระอุปัฏฐาก พระเถรีทั้งสอง คือพระติสสาและพระอุปติสสา เป็นพระอัครสาวิกา ต้นขานางเป็นไม้ที่ตรัสรู้พระสรีระกายสูง88ศอก ประมาณพระชนมายุได้100,000 ปี ต่อจากพระทีปังกร ก็มีพระนายกะ พระนามว่าโกณฑัญญะ มีพระเดชหาที่สุดมิได้ มีพระยศนับไม่ได้ มีพระคุณหาประมาณไม่ได้ เข้าถึงได้แสนยาก ในการต่อจากพระโกณฑัญญะพุทธเจ้านั้นล่วงไปหนึ่งอสงไขยในกัปเดียวกันนั้นเอง มีพระพุทธเจ้าสี่พระองค์บังเกิดขึ้นแล้ว คือพระมังคละ พระสุมาณะ พระเรวตะ พระโสภิตะ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ามังคละ ได้มีการประชุมสาวก3 ครั้ง ในการประชุมครั้งแรกมีภิกษุ100,000 โกฏครั้งที่สอง100,000 โกฏครั้งที่สาม90 โกฏ ได้ยินว่าพระภาดาต่างพระมารดาของพระองค์ พระนามว่าอานันทกุมาร ได้เสด็จมายังสำนักของพระศาสดาเพื่อต้องการฟังธรรม พร้อมกับบริษัทนับได้90 โกฏ พระศาสดาตรัสอนุบุพพิกถาแก่พระองค์ พระองค์พร้อมกับบริษัทได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา พระศาสดาทรงตรวจดูบุพจริยาของกุลบุตรเหล่านั้น ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งบาทและจีวรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์ จึงทรงเหยียดพระหัตถ์เบื้องขวาตรัสว่าพวกเธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ในขณะนั้นเองเขาทั้งหมดก็ทรงบาทและจีวรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์ สมบูรณ์ด้วยอากัปกิริยาประดุจพระเถระมีพรรษาได้60ถวายบังคมพระศาสดาแล้วห้อมล้อมอยู่นี้ได้เป็นการประชุมพระสาวกครั้งที่สามของพระองค์ ก็พระพุทธเจ้าองค์อื่นๆได้มีพระรัศมีจากพระสรีระโดยรอบประมาณ80 ศอกเท่านั้นฉันใด แต่ของพระมังคละนั้นหาเป็นเหมือนฉันนั้นไม่ ก็พระรัศมีจากพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้แผ่ไปตลอดหมื่นโลกธาตุตั้งอยู่เป็นนิตยการต้นไม้แผ่นดินภูเขาและทะเลเป็นต้น โดยที่สุดจนชั้นหม้อข้าวเป็นต้น ได้เป็นเหมือนหุงด้วยแผ่นทองคำอันหนึ่ง ประมาณพระชนมายุของพระองค์ได้ 90,000 ปี ตลอดเวลาประมาณเท่านี้ พระจันทร์และพระอาทิตย์เป็นต้น ไม่สามารถจะส่องแสงด้วยรัศมีของตน การกำหนดกลางคืนและกลางวันไม่ปรากฏมี ตอนกลางวันเหล่าสัตว์ท่องเที่ยวไปด้วยแสงสว่างของพระพุทธเจ้านั้นแหละ เหมือนกับแสงสว่างของพระอาทิตย์ ชาวโลกกำหนดขั้นตอนของกลางคืนและกลางวัน ด้วยอำนาจแห่งดอกไม้ที่บานในตอนเย็น และนกร้องเป็นต้นในตอนเช้า ถามว่าก็พระพุทธเจ้าองค์อื่นๆไม่มีอานุภาพนี้หรือ ตอบว่าไม่มีหาไม่ได้ จริงอยู่ พระพุทธเจ้าแม้เหล่านั้น เมื่อทรงมุ่งหวังจะพึงแผ่พระรัศมีไปตลอดหมื่นโลกธาตุ หรือยิ่งกว่านั้น ก็พระรัศมีจากพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ามังคละ ได้แผ่ไปตลอดหมื่นโลกธาตุตั้งอยู่เป็นนิจทีเดียว เหมือนพระรัศมีด้านละวาของพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆ ด้วยอำนาจความปรารถนาในการก่อน ได้ยินว่าในคราวยังประพฤติจริยาของพระโพธิสัตว์ พระองค์ดำรงอยู่ในอัตภาพ เช่นกับพระเวสสันดร พร้อมทั้งบุตรและภรรยา อยู่ที่ภูเขา เช่นกับเขาวังกะบรรพต ครั้งนั้นมียักษ์ตนหนึ่ง ชื่อว่าขารดาธิกะ ได้ทราบว่าพระมหาบุรุษมีอัธยาศัยในการให้ทาน จึงเข้าไปหาด้วยเพศของพราหมณ์ ขอทารกทั้งสองกับพระมหาสัตว์ พระมหาสัตว์ตรัสว่า พราหมณ์ เราให้บุตรน้อยทั้งสอง ดังนี้แล้ว ร่าเริงบันเทิงใจ ได้ให้ทารกทั้งสอง ทำให้แผ่นดินมีน้ำเป็นขอบเขตหวั่นไหว ยักษ์ยืนพิงพนักพิงในที่สุดของที่จงกรม เมื่อพระมหาสัตว์กำลังเห็นอยู่นั้นแหละ ได้กินทารกทั้งสอง เหมือนกำรากไม้ แม้เพราะมองดูยักษ์ได้เห็นปากของมันกำลังหลั่งสายเลือดออกมาประดุจเปลวไฟ ในปากที่พออ้าขึ้น ความโทมนัสแม้เท่าปลายผมมิได้เกิดขึ้นแก่พระมหาสัตว์ ก็เมื่อพระมหาสัตว์นั้นคิดอยู่ว่าทานอันเราให้ดีแล้วหนอ ปีติและโสมนัสอย่างใหญ่หลวงก็เกิดขึ้นในสรีระ เขาปรารถนาว่าด้วยผลแห่งทานของเรานี้ ในอนาคตการขอให้รัศมีจงฉายออกจากสรีระโดยทำนองนี้ทีเดียว เพราะอาศัยความปรารถนา รัศมีทั้งหลายจึงฉายออกจากพระสรีระของพระองค์ ตอนเป็นพระพุทธเจ้าแผ่ซ่านไปตลอดที่ประมาณเท่านี้ บุพจริตของพระองค์แม้อื่นอีกก็ยังมี ได้ยินว่าพระองค์ในการเป็นพระโพธิสัตว์ ได้เห็นพระเจดีย์ของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งคิดว่าเราควรบริจาคชีวิตแก่พระพุทธองค์นี้ จึงพันสรีระทั้งสิ้นโดยทำนองอย่างพันประทีปด้าม เอาเนยใสใส่เต็มถาดทองคำมีค่า100,000สูงประมาณศอกกำ จุดไส้พันไส้ในถาดทองนั้น เอาถาดทองนั้นทูลศีรษะแล้วให้จุดไฟทั่วตัว กระทำประทักษิณเจดีย์ ให้เวลาล่วงไปตลอดทั้งคืน เมื่อพระโพธิสัตว์นั้นแม้จะพยายามอยู่อย่างนั้นจนอรุณขึ้น ความร้อนก็ไม่ได้ระคายเคืองแม้สักว่าขุมขน ได้เป็นเหมือนเวลาเข้าไปยังห้องดอกปทุม จริงอยู่ชื่อว่าธรรมะนี้ย่อมรักษาคนผู้รักษาตน ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ธรรมแล ย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ นี้เป็นอานิสงส์ในธรรมะที่ประพฤติดีแล้วผู้มีปกติประพฤติธรรมย่อมไม่ไปสู่ทุกขติดังนี้ เพราะผลแห่งกรรมแม้นี้แสงสว่างจากสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นจึงได้แผ่ไปตั้งอยู่ตลอดหมื่นโลกธาตุ ในการนั้นพระโพธิสัตว์ของเราทั้งหลายเป็นพราหมณ์นามว่าสุรุจิ คิดว่าจากนิมนต์พระศาสดา จึงเข้าไปเฝ้าฟังธรรมกถาอันไพเราะแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระองค์จงรับภิกษาของข้าพระองค์ในวันพรุ่งนี้ พระศาสดาตรัสถามว่าพราหมณ์ท่านต้องการภิกษุเท่าไหร่พราหมณ์กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ภิกษุผู้เป็นบริวารของพระองค์ มีประมาณเท่าไหร่ในคราวนั้นพระศาสดาทรงมีการประชุมเป็นครั้งแรกพอดีเพราะฉะนั้น จึงตรัสว่ามีภิกษุแสนโกฏ พราหมณ์กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์พร้อมกับภิกษุทั้งหมด จงทรงรับภิกษาของข้าพระองค์เถิด พระศาสดาทรงรับนิมนต์แล้ว พราหมณ์ทูลนิมนต์เพื่อให้เสวยในวันพรุ่งนี้แล้ว จึงไปเรือนคิดว่า เราอาจถวายยาคูพัด และผ้าเป็นต้น แก่ภิกษุทั้งหลายประมาณเท่านี้ได้ แต่ที่สำหรับนั่งจักมีได้อย่างไร ความคิดนั้นของเขา ทำให้เกิดความร้อนแก่บรรดุกำพลศิลาอาสน์ของท้าวเทวราชผู้ประทับอยู่ในที่สุด 84,000 โยชน์ ท้าวสักกะ ทรงดำริว่าใครหนอมีความประสงค์จะให้เราเคลื่อนจากที่นี่ จึงทรงตรวจดูด้วยทิพยจักษุ ก็ได้เห็นพระมหาบุรุษ จึงทรงดำริว่าพราหมณ์นามว่าสุรุจิ นิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน แล้วคิดเพื่อต้องการที่นั่งแม้เราก็ควรไปในที่นั้น แล้วถือเอาส่วนบุญ จึงทรงนิรมิตร่างกายเป็นช่างไม้ ถือมีดและขวานไปปรากฏเบื้องหน้า ของมหาบุรุษกล่าวว่า ใครๆมีกิจที่จะต้องการด้วยการจ้างบ้าง พระมหาบุรุษเห็นช่างไม้นั้นแล้วจึงกล่าวว่าท่านจักทำงานอะไร ท้าวสักกะตรัสว่า ขึ้นชื่อว่าศิลปะที่เราจะไม่รู้ย่อมไม่มีผู้ใดจะให้ทำงานใด จะเป็นบ้านหรือมณฑปก็ตาม เรารู้ที่จะให้งานนั้นแก่ผู้นั้น พระมหาบุรุษกล่าวว่าถ้าอย่างนั้น เรามีงาน ท้าวสักกะตรัสถามว่า งานอะไรนาย พระมหาบุรุษกล่าวว่า เรานิมนต์ภิกษุแสนโกฏมาฉันพรุ่งนี้ เราจะกระทำมณฑปสำหรับนั่งของภิกษุเหล่านั้น ท้าวสักกะตรัสว่า ธรรมดาเรากระทำได้ ถ้าท่านสามารถให้ค่าจ้างเรา พระมหาบุรุษกล่าวว่า เราสามารถพอ ท้าวสักกะจึงกล่าวว่า ดีแล้ว เราจักทำ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรม เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาส ในการแทงตลอดในอริยสัจโดยง่าย โดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วย พระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ